คุณเคยรู้สึกไหมว่าทั้งที่คุณพยายามมากแล้วทำดีทุกทางแล้วแต่ความมั่งคั่งกลับยังห่างไกล บางทีคำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่การทำเพิ่มแต่คือการตั้งจิตให้ถูก เพราะจักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคำพูดหรือความพยายามเพียงผิวเผิน แต่มันตอบสนองต่อพลังคลื่นจิตที่คุณแผ่ออกไปในทุกขณะ วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปเข้าใจพลังเร้นลับของการตั้งจิต และวิธีที่จักรวาลตอบสนองโดยไม่ต้องร้องขอ เพียงแค่คุณตั้งคลื่นใจให้ถูกจูนความมั่งคั่งจะเคลื่อนมาหาคุณเหมือนแม่เหล็กดึงดูดเหล็ก ก่อนที่คุณจะตั้งใจดึงดูดเงินบ้านรถหรือความสำเร็จใดๆคุณต้องเข้าใจก่อนว่าจักรวาลคือระบบแห่งพลังงาน ทุกสิ่งที่คุณเห็นสัมผัสหรือรู้สึกล้วนเกิดจากคลื่นพลังงาน รวมถึงจิตของคุณเองก็เป็นคลื่นพลังงานอย่างหนึ่ง เมื่อจิตของคุณคิดเรื่องความขาดความกลัวหรือความไม่พอ คุณกำลังแผ่พลังงานความจนออกไปโดยไม่รู้ตัว และจักรวาลที่ไม่เคยผิดพลาดในการตอบสนอง จะส่งสิ่งที่ตรงกับพลังนั้นกลับมาให้คุณอย่างซื่อสัตย์ แต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณตั้งจิตอยู่กับความมั่งคั่งความพอใจความมั่นใจ จักรวาลจะสะท้อนพลังของความอุดมกลับมาหาคุณทันที การตั้งจิตไม่ใช่แค่การคิดบวกผิวเผิน แต่มันคือการอยู่กับพลังของสิ่งที่คุณปรารถนาตั้งแต่ตอนนี้ โดยไม่ต้องรอให้ได้สิ่งนั้นก่อน ถ้าคุณอยากมีเงินคุณต้องตั้งจิตเป็นคนที่มีไม่ใช่คนที่อยาก เพราะคำว่าอยากคือพลังของความขาด แต่คำว่ามีอยู่แล้วคือพลังของความเต็มเปี่ยม ลองสังเกตง่ายๆคนที่มีความมั่งคั่งจริงๆเขาไม่ได้หมกมุ่นกับการไล่ล่าเงิน แต่เขามีความสุขกับสิ่งที่ทำ เขามีความมั่นใจในคุณค่า และเขามีความรู้สึกมั่งคั่งในจิต ก่อนที่ความมั่งคั่งภายนอกจะปรากฏ มีคนจำนวนมากที่หลังจากเปลี่ยนเพียงแค่คลื่นจิตของตัวเอง ทุกอย่างในชีวิตเขาก็เปลี่ยนตาม หญิงคนหนึ่งเคยล้มเหลวในธุรกิจเป็นหนี้สินมากมาย แต่เธอเริ่มต้นใหม่ด้วยการฝึกใจให้รู้สึกมั่งคั่งทุกวัน เธอขอบคุณแม้แต่เงินเหรียญเดียวในกระเป๋า เธอจินตนาการถึงตัวเองในวันที่สำเร็จ เธอไม่รอให้ได้เงินก่อนค่อยรู้สึกดี แต่เธอรู้สึกดีตั้งแต่ยังไม่มีอะไร ผลลัพธ์คือเธอได้รับข้อเสนองานใหม่ เจอนายทุนสนับสนุน และชีวิตทางการเงินก็ค่อยๆ กลับมา นี่ไม่ใช่เวทมนต์ แต่คือกฎของพลังงานและการตั้งจิต จักรวาลไม่ทำงานตามคำขอแบบอนาคต แต่ตอบสนองสิ่งที่คุณเป็นในปัจจุบัน ถ้าคุณพูดว่า ขอให้ฉันรวย จักรวาลจะสะท้อนว่าคุณยังไม่รวย แต่ถ้าคุณตั้งจิตว่า ฉันคือผู้มั่งคั่ง จักรวาลจะส่งคลื่นพลังที่เท่ากันกลับมา มันไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือความรู้สึกและความเชื่อที่ลึกที่สุด เมื่อคุณรู้สึกว่าตัวเองคู่ควรกับความมั่งคั่ง เมื่อคุณเชื่อว่าคุณมีค่า คุณจะเริ่มเห็นโอกาสใหม่ๆ คุณจะเจอผู้คนใหม่ๆ และคุณจะตัดสินใจด้วยพลังของคนที่รู้ว่า ฉันมีแล้ว การตั้งจิตคือการสร้างสนามแม่เหล็ก ทุกคนคือแม่เหล็ก แต่แม่เหล็กนั้นจะดึงดูดอะไรขึ้นอยู่กับคลื่นที่คุณแผ่ออก เมื่อคุณตั้งจิตอยู่กับความรัก ความไว้วางใจ ความรู้สึกดี คลื่นของคุณจะดึงดูดพลังงานเดียวกันจากจักรวาล แต่มันต้องจริงและตรงจากใจ ไม่ใช่การฝืนคิดดี แต่ใจยังกลัว ไม่ใช่การพูดว่า ขอบคุณ แต่ในใจยังรู้สึกขาด จักรวาลไม่สนว่าคุณพูดอะไร แต่สนว่าคุณเป็นพลังแบบไหน บางครั้งการตั้งจิตที่ทรงพลังที่สุด ไม่ใช่การพูดคำอธิษฐาน ไม่ใช่การย้ำคำบวกซ้ำๆ แต่คือการอยู่เงียบๆ กับความรู้สึกมั่งคั่งในใจ ขณะนั่งเงียบๆ หลับตา และรู้สึกว่าฉันมีแล้วทุกสิ่ง นั่นคือการสร้างคลื่นพลังที่ชัดที่สุด คุณไม่ต้องขอ ไม่ต้องวิ่งหา เพราะคุณเป็นเหมือนคลื่นที่ส่งสัญญาณว่า ฉันคือความมั่งคั่ง และจักรวาลก็จะตอบกลับว่า นี่คือของคุณ หยุดพยายามแบบผิดทิศ สิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่ดึงดูดความมั่งคั่ง ไม่ใช่เพราะเขาไม่ดีพอ แต่เพราะเขาพยายามด้วยจิตที่กลัว พยายามทำงานหนัก เพราะกลัวจะไม่มี พยายามประหยัดเพราะกลัวจะหมด พยายามวิ่งหาโอกาสเพราะไม่เชื่อว่าตัวเองคู่ควร แต่ถ้าคุณเปลี่ยนพลังจิตข้างใน จากความกลัวเป็นความเชื่อ จากความขาดเป็นความพอ จากความรีบร้อนเป็นความสงบ จักรวาลจะเปลี่ยนทุกอย่างให้คุณ โดยไม่ต้องดิ้นรน คุณเคยสังเกตไหมว่าธรรมชาติไม่เคยเร่งรีบ เมล็ดข้าวงอกตามเวลา ดอกไม้บานตามฤดูกาล นกไม่เคยกังวลว่าจะไม่มีอาหาร สายน้ำไม่เคยฝืนไหลทวน เพราะธรรมชาติไว้วางใจในจักรวาล มันรู้ว่าจักรวาลจะจัดสรรให้เสมอ และมนุษย์ ก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาตินั้น แต่เพราะจิตของเราถูกฝึกมาให้ กลัว ให้สงสัย ให้ตั้งคำถาม ให้แข่งขัน เราจึงหลุดออกจากความไว้วางใจ แล้วไปอยู่ในโหมดความขาด โดยไม่รู้ตัว การตั้งจิตให้ถูก จึงคือการกลับคืนสู่ความไว้วางใจนั้นอีกครั้ง กลับไปเชื่อว่าทุกอย่างจะมาในเวลาที่เหมาะสม เหมือนเมล็ดที่ไม่ต้องดึงให้โต แค่ปลูกและเชื่อว่ามันจะงอก สิ่งที่หลายคนมองข้าม ความมั่งคั่งไม่เคยถูกกำหนดด้วยจำนวนเงิน แต่มันเริ่มจากความรู้สึกมั่งคั่งในใจ หลายคนรอให้รวยก่อน แล้วค่อยรู้สึกดี แต่คนที่มั่งคั่งจริง เขารู้สึกดี แล้วความรวยจึงมา เพราะความรู้สึกภายในคือแม่เหล็กทรงพลังที่สุด ยิ่งคุณรู้สึกเต็ม ยิ่งคุณรู้สึกว่าฉันมีพอแล้ว จักรวาลจะส่งของขวัญเพิ่มขึ้นมาอีก เหมือนคนที่ยิ้มมักจะเจอแต่คนยิ้มให้ คนที่ขอบคุณในสิ่งเล็กน้อยจะได้รับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เพราะคุณเป็นตัวสะท้อนคลื่นของโลกที่คุณจะดึงดูด อย่าปล่อยให้ความคิดเดิมๆขโมยพลังจิตของคุณ จิตมนุษย์มักวนเวียนกับอดีต มักกลัวเรื่องที่ยังไม่เกิด และสิ่งนี้เองที่ทำให้พลังดึงดูดอ่อนลง ทุกครั้งที่คุณคิดว่าฉันไม่พอ คุณกำลังบอกจักรวาลว่าอย่าเพิ่งให้ ทุกครั้งที่คุณพูดว่ามันยาก คุณกำลังส่งสัญญาณว่าขอความติดขัดเพิ่ม ในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณเปลี่ยนคำพูดในใจเพียงนิดเดียว จากทำไมยังไม่มี เป็นฉันเชื่อว่ากำลังมา จากทำไมเขามีแต่เราไม่มี เป็นฉันยินดีกับเขา เพราะของฉันก็กำลังมาเช่นกัน พลังจักรวาลจะเปลี่ยนทิศทันที พิธีกรรมทางจิตใจง่ายแต่ทรงพลัง ลองทำสิ่งนี้ทุกเช้าและก่อนนอน เงียบใจนั่งหลับตา หายใจลึกๆ แล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่า ขอบคุณจักรวาลที่ส่งความมั่งคั่งมาให้ฉันในทุกๆวัน ฉันคู่ควรกับความอุดมสมบูรณ์อย่างเป็นธรรมชาติ ฉันมั่นใจว่าทุกสิ่งกำลังเข้ามาในชีวิตฉันแล้ว อย่างพอดีและสมบูรณ์แบบ จากนั้นให้คุณจินตนาการว่า คุณกำลังรับเงิน ได้โอกาสใหม่ มีคนช่วยเหลือ จงรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ รู้สึกให้เหมือนวันนี้คือวันของคุณ แม้คุณยังไม่เห็นสิ่งนั้นภายนอก แต่ภายในจิตของคุณมันได้เกิดขึ้นแล้ว และเมื่อจิตสร้างพลังจนแน่นพอ โลกภายนอกจะต้องเปลี่ยนตามอย่างไม่มีทางเลี่ยง อย่าคิดว่าเล็กน้อยจักรวาลไม่สนใจ คุณอาจคิดว่าการขอบคุณเหรียญบาทหนึ่งมันไร้สาระ หรือการยิ้มกับเงินในบัญชีที่มีเพียงน้อยนิดนั้นไม่มีผลอะไร แต่นั่นแหละคือบททดสอบของจักรวาล ถ้าคุณยังไม่รู้สึกมั่งคั่งกับสิ่งเล็กๆ คุณจะไม่มีวันสัมผัสกับสิ่งใหญ่ได้อย่างแท้จริง ความมั่งคั่งไม่ใช่การมีเงินมาก แต่คือการรู้สึกเต็มในใจ และจักรวาลจะจัดสิ่งภายนอกให้ เท่ากับสิ่งที่คุณรู้สึกภายใน จักรวาลไม่มาช้า คุณต่างหากที่จูนคลื่นช้า หลายคนถามว่าทำไมความมั่งคั่งยังไม่มา บางทีไม่ใช่ว่าจักรวาลล่าช้า แต่เพราะจิตคุณยังไม่จูนกับคลื่นของความมั่งคั่ง เหมือนคุณเปิดวิทยุแต่คลื่นเบี้ยว แม้สถานีจะส่งคลื่นมา คุณก็ไม่ได้ยิน ดังนั้น แค่คุณนิ่ง แค่คุณเชื่อ แค่คุณเป็น แค่คุณอยู่ในพลังที่ถูกต้อง คุณไม่ต้องวิ่งหา ไม่ต้องคว้า ไม่ต้องดิ้น เพราะความมั่งคั่งแต่วิ่งมาหาคุณ เอง ในโลกที่เร่งรีบ เต็มไปด้วยการแข่งขัน คุณอาจรู้สึกว่ายิ่งวิ่งยิ่งเหนื่อย ยิ่งพยายามยิ่งห่างจากเป้าหมาย นั่นเพราะคุณอาจลืมว่าหัวใจของความมั่งคั่งไม่ได้อยู่ที่ภายนอก แต่อยู่ที่พลังของจิตภายใน ความมั่งคั่งไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องไล่ตาม แต่มันคือสิ่งที่คุณต้องเป็น คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินล้านก่อนถึงจะรู้สึกมั่งคั่ง แต่เมื่อคุณตั้งจิตให้รู้สึกมั่งคั่งได้ก่อน เงินล้านจะเป็นสิ่งที่จักรวาลจัดสรรให้คุณ ความลับที่ถูกซ่อนไว้ในทุกวัน ทุกเช้าที่คุณลืมตา คือโอกาสใหม่ในการจูนพลังจิตให้ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการ ทุกคำพูดกับตัวเอง คือคำสั่งงานที่คุณส่งให้จักรวาล ทุกความรู้สึกที่คุณเลือกไม่ว่าจะสุขหรือเศร้า คือแม่เหล็กที่กำลังทำงานโดยไม่หยุด จักรวาลไม่ได้รอให้คุณทำมากกว่านี้ แต่มันรอให้คุณเป็นคลื่นเดียวกับสิ่งที่คุณขอ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพียงหลักการเชิงพลังงาน แต่มันคือศิลปะของการมีชีวิตอย่างตื่นรู้ เพียงแค่คุณตั้งจิตให้ถูก คือเชื่อว่าคุณมีแล้ว คือรู้สึกว่าคุณคู่ควรแล้ว คือใช้ชีวิตเหมือนคุณกำลังอยู่ท่ามกลางความมั่งคั่งนั้นจริงๆ จักรวาลจะตอบสนองโดยไม่ต้องถามซ้ำ อย่ารอให้โลกภายนอกเปลี่ยนแล้วค่อยรู้สึกดี แต่จงรู้สึกดีเสียก่อน โลกภายนอกจึงจะเปลี่ยนตาม ความมั่งคั่งที่แท้เริ่มจากจิต และเมื่อจิตมั่งคั่ง จักรวาลทั้งจักรวาล จะขยับเพื่อจัดให้คุณมั่งคั่งจริง จงเริ่มวันนี้ ไม่ต้องรอเงินก้อนโต ไม่ต้องรอใครยอมรับ ไม่ต้องรอสิ่งภายนอก แค่หลับตา หายใจ ตั้งจิตให้รู้สึกว่า ฉันมีแล้วทุกสิ่ง และทุกสิ่งกำลังมาเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล คุณไม่ต้องทำให้จักรวาลเชื่อคุณ คุณแค่ต้องเชื่อในตัวคุณเอง และจักรวาลจะเชื่อคุณโดยอัตโนมัติ ขอให้จิตของคุณจูนติดกับคลื่นแห่งความอุดม ขอให้ทุกลมหายใจของคุณเต็มไปด้วยความมั่นใจ และพลังของการมี ขอให้ความมั่งคั่งไหลมาไม่ขาดสาย ด้วยความเบาสบายไม่ต้องเหนื่อย จำไว้นะครับ แค่ตั้งจิตให้ถูก จักรวาลจะจัดทุกอย่างให้เอง